สวัสดีวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Dimension Simulator 24 ชั่วโมงนั่นเอง กับเหล่าน้องๆใน Discord นั่นเอง ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็สามารถเข้ามาใน Discord ได้ ลิงก์ Discord อยู่ด้านใต้ description เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่ากว่าจะได้คลิปนี้มาสงสารมือถืออย่างมาก เพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่มีตัวละครที่อลังการแต่เหล่าน้องๆมันก็อลังการเช่นกัน จะว่าไงดี คือตัวละครที่ 800 เพชรมันยังอลังการเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะงั้นก็เลยค่อนข้างสงสารนะ สงสารมือถือมาก แต่ก็เกมมันก็สนุกอะ่ะ ก็เลยอยากเอามาทำเป็น 24 ชั่วโมงนะ แล้วก็เรื่อง Blox Fruits ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้เริ่มมีไฟที่อยากจะทำแล้วนะ โอเค ก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลย เป็นไง ตัดบทแบบงงๆ เปิดเกมมาเราก็อยู่กันเหล่าน้องๆทั้ง 3 คนนะครับผม ที่จริง 2 คนนะอีกคนนึงเป็นพี่ชายนะครับผม บอกเลยว่า 2 คนที่เอาตัวละครมาก็คือริมูรุนะครับผม เข้าริมูรุมา น้องคนนี้ริมูรุมาก็ skin ก็ไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่นะผมก็ยังพอทนได้ แต่อีกคนนึงเอาลูกน้องของริมูรุมา ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะผม แต่เห็นใน anime อ่ะมันมีตัวนึงเรียกไอ้ตัวนี้ว่าเจ้าดำนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไรนะผมแต่รู้ว่าเป็นลูกน้องของริมูรุที่เป็นปีศาจต้นกำเนิดอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ มันต้นกำเนิดเลยต้นกำเนิดความแหลกของผมเนี่ย มันแหลกมากเลย แต่ข้อดีของการแหลกครั้งนี้คือเราผ่านด่านได้สบายมากคือน้องวิ่งเข้าใส่ตุ้มตามตุ้มตามมากเลย แล้วบอกเลยว่าแมปนี้ผมเล่นครั้งแรกนะผม <laughs> ครั้งแรกจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่บท อันนี้ก็ไปคิดกันเอาเองเด้อใช่ครับเปิดเกมมาแล้วก็ตีให้ผมด่านไททันนะผมแต่บอกเลยว่าสบายมากเพราะว่ามีน้องแบกนะผมแล้วก็ตัวแรกที่ผมเลือกมา ก็คืออิจิโกะนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเลือกล่ะเท่ครับ ถ้าใครที่อยู่ใน Discord ของผมจะรู้เลยว่า ไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไร ถ้าเท่ผมจะเลือกสิ่งนั้นครับ <laughs> เป็นไง เท่ไว้ก่อนนะใช่ไหมล่ะ เราจะไปเลือกอะไรให้มันเก่งโดนไม่ว่าจะโดนเก่งโดน buff โดนอะไร เราไม่สนใจครับสนใจแค่ความเท่อย่างเดียวพอ มันหล่อเท่นะผม <laughs> แล้วบอกเลยว่าตอนนี้สบายมากครับผมแล้วตอนนี้ผมเริ่มที่จะนำแก๊งแล้วนะผม แต่ว่าเราสู้ไหวไหมก็มันก็ไหวแหละ แต่มันก็จะเสียเลือดเยอะหน่อยถ้าไม่มีน้องมาแบกนะ แล้วเราก็ไปเจอเราไททันแล้วครับผม ไททันมหึมานั่นเองโอ้ เปิดมาก็เราขอดูการโจมตีของมันก่อนนะผมก็การโจมตีของมันค่อนข้างวงกว้างเลยนะ ใช่ โดยเฉพาะท่าที่มันจะใช้ต่อไปนี่แหละ นี่อ่ะท่านี้อ่ะ บอกเลยที่ตายไม่ได้ตายเพราะอะไรนะครับผมถ้า ที่ตายเนี่ยตายเพราะไอ เด็กๆมันไอเนี่ยเปิด skill ใหญ่แล้วเรามองไม่เห็นสีแดงๆที่บอสมันเตือนนะ <laughs> หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มยาวๆเลยนะครับผมฟาร์มยาวๆเพื่อแล้วก็เติมโค้ดด้วยผมเพื่อที่จะ ไปซื้อ ไอ้นี่นะผมตัวละครที่ผมอยากได้ ตอนนี้ที่เล็งๆเอาไว้ก็จะมี ตัวฮิวที่เป็นแม่หนูสวยๆนะผมกับ ตัวเซเบอร์นะผมแล้วก็ดาร์คเซเบอร์นะแต่ยังไม่ spoil แล้วกันว่าซื้อตัวอะไรมาเอ๊ะเดี๋ยว ที่เปิดตัวก็ spoil แล้วนี่หว่า อะไรวะเนี่ย หลังจากที่ผมฟาร์มมาเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของ story แรกแล้วนะครับผมก็แบบไวมากครับผมส่วนเพชรก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ยังไม่สามารถซื้อได้นะครับผมแต่ทีนี้ก็คุ้มเครื่องลงเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะถามว่าด่านที่3ของ story แรกมันยากขนาดไหนนั่นเหรอไม่ยากนะครับผม ไม่ยากเลยน้องๆที่มาแบกเริ่มแบกกันไม่ไหวแล้วครับเริ่มตึงมือแล้วครับถามว่าทำไมตึงมือเหรอผมเปิดโหมด hard ครับโหมดนี้ตายได้แค่รอบเดียวผมไม่รู้ว่ามันรอบเดียวหรืออะไรเนี่ยแต่ว่ามันตายบ่อยไม่ได้นะผม ก็คือแบบ เริ่มสงสารน้องแล้วเราก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมแล้วตอนนี้ตัวที่ใช้ของผมก็จะเป็น ที่มาจาก Fairy Tail ที่เป็นพระเอกชื่อว่าอะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน แต่แล้วเราก็มาถึงบอสนะผมบอสไททันเกาะแล้วดูเลือดของมันสิโอ้โห6เอ้ยไม่ใช่6,000ดิ โอ้โหมันไม่ใช่6,000นี่มัน9,000 9,000หรือเปล่าวะ โทษทีครับผมจำไม่ได้ หลังจากนั้นน้องๆก็เปิดเลยครับโอ้โหไททันเกาะมันพุ่งมาน่ากลัวมากเลยที่น่ากลัวไม่ใช่ไอ้อะไรนะ damage ของมันเนี่ย <laughs> น่ากลัวมาก ด้วยความที่เราเลือกเป็นโหมด hard อะเนาะมันก็ damage แรงเลือดเยอะอะแล้วก็เราก็ไม่สามารถตายแล้วเกิดได้เรื่อยๆอะ มันก็จะเล่นค่อนข้างที่จะระวังระวังหน่อยครับผมแต่ผมก็ตายอย่างโง่ครับ <laughs> เนื่องจากว่ามองไม่เห็นสีแดงที่บอสมันเตือนนั่นเองครับเมื่อกี้น้องๆเขากลางอะไรสักอย่างแล้วเรามองไม่เห็นนะโอ้โห ให้ตายเถอะตายเพราะคนมาแบกเลยเนี่ยแต่อย่างนี้ผมก็ค่อยๆเล่นครับผมเราค่อยๆดูการเคลื่อนไหวของบอสไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราจะไม่เข้าวงในเลยนะ ก็คือกลัวตายนั่นแหละถ้าตายไปคือแบบ เราจะไม่มีโอกาสได้โจมตีบอสใหญ่อะเนาะเห็นไหมโอ้โหแม่งโคตรแรง หลังจากนั้นเราตีบอสไททันเกาะเสร็จอย่าง น่าอับอายนะผมเนื่องจากแต่ละคนกำลังจะตายกันแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็มาตีไททันมือมาแล้วเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งคนเข้าปุ๊บแตกปั๊บเลยเลือดเขาเหลือน้อยด้วยนะน่าสงสารจริงๆแล้วผมก็นั่งดูก่อนครับว่าบอสมันมีการโจมตีแบบไหนมั่งคือต้องเข้าใจก่อนว่ายิ่งด่านเยอะบอสยิ่งมีการโจมตีที่ผิดแปลกไปกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ขอโทษจากแม่เหมียวนอนต่อไปเนอะเสียงพ่อดังหน่อยนะจ๊ะ โอเคก็แต่ก็บอกเลยว่าการที่เขาเกิดใหม่มาเขาไม่มีตัวเก่งมากกว่าตัวเริ่มต้นของเขานะผม เมื่อกี้พูดอะไรวะเมื่อกี้พูดนอกสคริปต์นี่โอ้โหให้ตายเถอะ แล้วแต่ท่านเกาะเลือดเป็นหมื่นเลย ตบปูด ลำบากแล้วสิ บอกเลยว่า เราตายได้แค่คนละไม่กี่ครั้งนะผมแต่ยังดีที่ยังมีน้องที่เล่นเกมนี้เก่งเขายังพอแบกได้อยู่นะเราก็ต้องให้น้องแบกเลยนะครับผม <laughs> เพราะเราสู้ไม่ไหวจริงๆตัวก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับผมตัว1,600ตอนนี้ก็เลือกไว้แล้วนะผมเก่าจะซื้อเป็น Dark Saber นะผมเพราะว่าผมค่อนข้างชอบ skill และหลาย skill ของมันมากเลยนะโดยเฉพาะ skill ulti กับ skill ที่3ของมันนั่นเอง หลังจากที่ผมฟาร์มเวลกับฟาร์ม story แล้วเราก็ได้เพชรมาจำนวนหนึ่งผมก็ได้ทำการซื้อ Dark Saber ไปแล้วนะครับผม แล้วก็บอกเลยว่าดาบเท่มาก คือแบบเราอวยสุดๆเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันเปิดโหมด hard ไปเลย บอกเลยว่าตัวเนี้ยผมโคตรชอบ แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมเล่นด่านนี้คือผมต้องการคีรัวนะ ผมคิดว่าคีรัวมันเท่มาก skill ที่1ครับผมโอ้โหโจมตีดาบเป็นวงกลมแล้วก็วิ่งไวนะ skill ที่2เหมือนคล้ายๆกับฟันแล้วก็เป็นลูกศรไปนะผม skill ที่1 skill ที่2นี่ค่อนข้างชอบนะแต่ว่า2 skill นี้มัน support skill ที่3ครับ โอเคตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้ skill ที่3นะผมแล้ว skill ที่1ที่2มันก็ตายกันหมดแล้วแล้วผมก็รอ cooldown skill ที่2แป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็ทำการไประเบิด skill ที่1นะผม แล้วก็ใช้ skill ที่2ปึ้งเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือบอสเกิดแล้วแต่คิดว่าบอสเลือดแค่นี้น่าจะไม่ขนามือของผมหรอก ใช่คือแบบผมโหดไง ไปครับผมพุ่งไปอย่าได้กลัวครับผมทำการชาร์จ ulti ยิงเลยครับ ulti ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ทำการปลด skill ที่1แล้วก็ skill ที่2ตายครับผม สรุป skill ที่3ก็ยังไม่ได้ใช้นะ แต่บอกเลยว่า skill ที่3จะได้ใช้เร็วๆนี้แหละเพราะว่ามอนตรงนี้มันเยอะมาก โอเคไปครับผม อันนี้ก็คือแบบ ทำการใช้ลูกศร อันนี้ก็คือผมจะค่อยๆเดินไปนะเพราะว่าผมไม่อยากตายนะผมแต่ก็คิดว่าไม่น่าตายหรอก คิดว่าน่าจะสบายๆนั่นแหละ ฟัน แล้วก็ทำการหมุนตัว ตอนนี้รอ skill ครับ ต้องบอกเลยว่าสคริปต์ผมมันเปียกน้ำ ผมก็เลยไม่มีสคริปต์ผมแล้วก็ทำการปลด skill 1 skill 2ไปตายเรียบผมแล้วก็รอ skill cooldown ถามจริงๆผมในตอนนั้นทำไมถึงไม่ใช้ skill 3เจ้าอัดคลิปรีวิวไม่ใช่เหรอ นี่ไงปลด skill 3แล้ว skill 3คือสร้างดาบใหญ่มาครับผมแล้วเราสามารถตีไกลและตีแรงครับผม คือแบบผมโคตรชอบอะผมชอบ skill 3เนี่ยไม่ชอบ skill ไหนเลย ชอบ skill 3มากที่สุดอะแล้วก็ ulti ลองมาก็ ulti นี่แหละ เห็นไหมแค่เราชาร์จตีไปเกินครึ่งหลอดครับผมบอส ไททันก็คือมาไม่ธนามือของผมเลยครับ ผมก็ทำการพุ่งไปฟันฟุ้งฟาร์มเรียบร้อยตายครับ <laughs> และบทสรุปเราได้คีรัวมาไหมเรามาดูกันก่อนเราได้คีรัวไหมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นว่าผมแหลกมากแล้วผมก็ได้คีรัวมาถือว่าโชคดีมากเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคบาย